สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเรานุ่นนุ่นนะคะ Bestie Wanderer คู่ซี้ตะลอนโลก
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปตะลอนที่ไหนนะคะ เราจะพามากินอะไรอร่อยอร่อยที่บ้านกันนะจ๊ะ
อืม นี่เลยค่ะ เมนูตรงหน้านี้นะคะ เราสั่งมาทานกันที่บ้านจากโรงแรม Riverside Bangkok นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นแบบบริการเรือสำราญเนอะแบบว่าล่องแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆอะไรอย่างนี้
เออ ช่วงเนี้ยมีสถานการณ์โควิดอีกรอบนึงใช่ไหม ก็เลยแบบออกเรือไม่ได้ใช่ไหม เขาก็เลยทำบริการ Delivery เอาอาหารบนเรือสำราญ อาหารที่โรงแรมอร่อยๆอย่างเงี้ยมาเสิร์ฟให้เราถึงบ้านเลยจ้า
คือดูหน้าตาแบบน่ากินเนาะ
เออ ราคาเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารโรงแรมที่ราคาดีเลยนะ
ใช่แล้ว
เออแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนั้น มารอดูกันจ้า เริ่มเมนูแรกนะคะ นุ่นขอลองนี่เลยดีกว่า กุ้งทอดซอสมะขามนะคะ
กุ้งดูแบบคัดไซส์นะ
วัตถุดิบดูแบบดูดีมีคุณภาพนะ
อุ้ย
มาเปรี้ยวนำหวานตาม
หอมซอสมะขาม
ว้าย
อืม
บ้าบอของจองกันได้ไงเนี่ย
<laughs> จริงๆถือว่ากุ้งคุณภาพดีเลยนะ
อื้อหือ
ชอบที่ตรงหัวกุ้งอ่ะพอเวลากินเข้าไปมันก็จะได้ความแบบมันๆนัวๆ
อืม ไหนๆก็เปิดด้วยกุ้งแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อด้วยกุ้งอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เมนูต่อไปนะคะ คือกุ้งมรกต
กุ้งมรกตจะเป็นแบบเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดนะคะทุกคน ก็เสิร์ฟมาในรังตรงนี้จะเป็นรังเผือก แล้วก็มีน้ำจิ้มของเขามาเป็นเหมือนน้ำจิ้มครีมสลัดนะคะโอ้
เบาๆนะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อืม อืม
โอ้ นี่
<laughs>
ยังกรอบอยู่ถึงแม้จะเป็น Delivery อืมไม่ชอบเผือกของกุ้ง
ได้ไหม หมายถึงชอบเผือกใช่ไหม <laughs>
อ๋อหมายถึงว่า เนี่ยอร่อยดี
ต่อมาเลยค่ะ เมนูน้ำแซ่บๆ เราต้องลองชิมอันนี้ แกงส้มไหลบัวกุ้งก้ามกรามนะ อืม ถึงเครื่องจัดจ้านมาก
อื้อหือ
เข้มข้นมาก
ตอนแรกนึกว่าอาหารโรงแรมที่เป็นอาหารไทยจะจืดๆเบาๆ
โอ้โห
แต่อันนี้ถึงเครื่องจริงๆนะคะ
แต่ว่าเราชอบเพราะว่ามันแบบเข้มข้นดีอ่ะ อืม
รสชาติเข้มข้นแซ่บจริง แล้วก็ไหลบัวก็กรุบกรอบนะ มันทำให้แบบว่ากินแล้วอยากกินอีก
จะบอกว่ากุ้งนี่คือดีทุกตัวเลยอ่ะ มันมีความแบบ
บอกแล้วเขาคัดคุณภาพ
สดเด้ง อืม
นี่อย่างในนี้นะเป็นห่อหมกเครื่องแกงอะไรต่างๆนานานะ มันจัดเต็มจริงๆ
มันไม่ได้มีแค่กุ้งนะทุกคน มันมีหอยแมลงภู่ด้วยจ้า ปลาเปอร์ก็มานะคะ อืม อันนี้หอมเครื่องห่อหมกมาก
โหเมนูนี้อร่อยจริงๆนะคะ
อืม อืม หอม
เมนูอีกหนึ่งอย่างนะที่เป็นไฮไลท์ก็คือ
ปลากระพงไซส์ใหญ่ แบะทอดมาแบบกรอบด้วยอ่ะ โห
อ
ดูแบบ
ื
ดูกรอบมากอ่ะ
ม อืม
อืม อืม อร่อย
ทอดมาไม่อมน้ำมันดีนะ
อืม อร่อย อร่อย อืม ดี
อีกเมนูที่เขาแนะนำนะเราไม่เคยเห็นที่ไหนก็คือเมนูเขมรตีลาวะซานนี่นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆเมี่ยงนะเพราะว่าเขาให้กินกับใบน่าจะเป็นใบคะน้ามะม่วงแล้วก็มีเครื่องอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราลองเขมรตีลาวที่เราห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ชิมดีกว่าค่ะ
เออเราก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะเมนูนี้ นี่แหละค่ะใส่ไส้เยอะเกิน <laughs> คือมันรวมแล้วมันกลมกล่อมพอดีนะ มันได้รสสดชื่นของมะม่วงเปรี้ยว ความมันของถั่วลิสง แล้วก็ความแบบหวานนิดๆของแบบปลาหมึก อันนี้คือปลาหมึกแห้งนะ ปลาหมึกหวานอะ
แปลกดีแต่ว่าอร่อย
เอาเป็นว่าใครอยากลองว่ามันคืออะไรนะ ต้องสั่งกับที่นี่นะคะ
ที่อื่นไม่มีอ่ะเขมรตีลาวอย่างเงี้ย
อืม ก็สำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้อยากจะทานอาหารอร่อยอร่อยคุณภาพระดับโรงแรมในราคาเบาๆเนาะลองสั่งหาโรงแรม Riverside Bangkok เนาะเขามีให้บริการผ่าน Grab Food LINEMAN แล้วก็ Food Panda นะจ๊ะ
โพแพนด้าใช่ หรือว่าไปติดตามแบบข้อมูลหน้าเพจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทาง Facebook เพจของโรงแรมก็ได้เช่นกันอืม
ขึ้นไว้ให้นะจ๊ะตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่ามื้อนี้นะคะเป็นมื้ออร่อยที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านก็อร่อยได้นะจ๊ะในช่วงที่เราต้อง social distancing แล้วก็มีมาตรการเอ่อเรื่องโควิดแบบนี้เนาะก็สั่งของที่นี่กันได้จ้าโรงแรม Riverside Bangkok นะจ๊ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปกินต่อให้หมดก่อนนะคะ และอย่าลืมติดตามเราในคลิปอื่นๆต่อไปด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย